วันนี้ก็มาสอนวิธีการทำปุ่ม iPhone สิบสอง หรือว่าปุ่ม iPhone สิบ บน iOS หรือว่า iOS สิบสาม iOS สิบสอง นะครับ แบบวิธีการ เจลเบรค นะครับ แต่ว่าวิธีการ เจลเบรค ของ iOS สิบสี่จุดสี่ ของผมเนี่ย บน iPhone หก เอส Plus นะครับ ผมจะ เจลเบรค ผ่านเครื่อง Mac โอ เอส นะครับ หรือว่าระบบ โอ เอส นะครับ บนที่ทำ Windows นะครับ หรือวิธีการทำแบบ Bypass นะครับ แล้วก็ลงตัวแอป Cydia หรือแอป Jailbreak ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราติดตั้งตัว checkra one เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวให้เราติดตั้งตัว Cydia นะครับ หรือแอป Jailbreak ก็ให้เราเปิดตัวแอป หรือว่าใครที่มีแอปหรือ Jailbreak ไว้ก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังตัวแอปนะครับผม แล้วก็ให้เราไปที่ค้นหานะครับ ไปที่ค้นหาเพื่อโหลดแอป Filza นะครับ เป็นแอปที่อยู่ในแอป Cydia นะครับผม ก็ให้เราพิมพ์คำว่า F I L Z A นะครับ ก็เป็น Filza File Manager นะครับ ตัวแอปนี้จะเป็นแอปคล้ายๆเหมือนกับไฟล์ที่อยู่ในระบบของ Android เข้าไปจัดการไฟล์ข้อมูลต่างๆ บนตัวเครื่องของ iPhone นะครับผม แล้วก็ให้เรากดติดตั้งมุมขวาด้านบนนะครับ ตัวนี้รองรับตั้งแต่ iOS เจ็ด ถึง iOS สิบสี่ นะครับ iOS สิบสี่จุดสี่ นะครับ หรือ สิบสี่จุดสี่ ละจุดสองนะครับผม นี่ก็รูปไอคอน รูปเมนูต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแอปจัดการไฟล์คล้ายๆเหมือนของ Android นะครับ เข้าไปแก้ไขระบบต่างๆได้นะครับ ดึงข้อมูลต่างๆในผ่านแอปนี้ได้นะครับ ก็จะมีวิธีการสอนลงผ่าน Windows หรือ ติดตั้งตัว checkra one ผ่าน Windows ก็มีนะครับ ช่อง YouTube คนไทยสอนเยอะเลยนะครับ อ่ะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดกลับไปยังหน้าเมนูนะครับ เราก็จะได้ตัวแอป Filza เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมานะครับ แล้วก็ให้เราเข้ามายังที่ตัวแอปนะครับ แล้วก็กด back กลับ จนถึงขีดสุดท้ายขีดแท็บตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับคำว่า var นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผม อาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ขออภัยด้วยนะครับ C O N T A I นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ System กลุ่มนะครับ System Group Group ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ หัวข้อคำว่า ไฟล์ตรงนี้นะครับผม มันจะมีให้เราเข้าไปตั้งค่าค่อนข้างเยอะนะครับ หรือแก้ไขของตัวเครื่องได้ นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเดี๋ยวผมหาตัวหัวข้อก่อน System กลุ่มตรงนี้นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้น แต่ละหัวข้อไว้ให้นะครับผม ตัวนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวขอ back กลับก่อน มาที่ Library นะครับผม แล้วก็มาที่ Cache นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง Com Apple Mobile นะครับ แล้วก็ Root นะครับ แล้วก็ Cache Extra นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าอาจจะมีลูกศรสีดำอ่ะขีดนะครับผม แล้วก็มันจะมีคำว่า Opic นะครับ น่าจะเรียกว่า Opic เพื่อให้เราใส่เลขค่าทำปุ่ม iPhone สิบสอง นะครับ หรือว่าปุ่ม iPhone สิบ ก็ให้เราแตะหัวข้อ โอ พี ไอ ซี ลงมานะครับ มันก็จะเปิดหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับ แล้วก็ Advanced Subtype นะครับ จะมีเลขค่าของเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ iPhone หก เอส Plus ของผมเนี่ยจะเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แต่จำให้จำชื่อ Subtype ไว้นะครับ แล้วก็ให้เข้ามาคัดลอกเอาตัวเลขของค่าเดิมมาเก็บไว้ก่อนนะครับผม เมื่อเวลาเราอยากจะเปลี่ยนกลับคืนนะครับ หรือทำให้เป็นแบบเดิม หลังจากนั้นก็ให้เราลบตรงนี้นะครับ ค่าตัวเลข แล้วก็ใส่เลขคำว่า สองสี่สามหก นะครับ ให้ใส่เลขนี้นะ ห้ามใส่เลขอื่นนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ มุมขวาด้านบน ถ้าเราใส่เลขอื่นอ่ะ มันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับ ให้เราใส่เลข สองสี่สามหก นะครับ โอเค แล้วก็แบ็กกลับ จากนั้นก็ให้เรากดปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่อ่าโอเคนะครับผมแค่นี้เลยนะครับ เราก็จะได้ปุ่ม iPhone สิบ iPhone สิบสอง ปุ่ม swipe back กลับนะครับ เหมือนของ iPhone สิบสอง เลยนะครับ ง่ายๆ เวลาอยาก swipe แอปหรือว่าเคลียร์แอปต่างๆ แล้วก็ swipe ขึ้นแบบนี้เหมือนของ iPhone สิบสอง เลยนะครับ หรือว่า iPhone สิบ